อ่ะฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการถอนเงินจากเว็บ M M N N หก ดอท ไลฟ์ นะครับ อ่าถ้าใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเก้า บาทแล้วนะครับ วิธีการถอนก็มาที่เอาเงินออกเลยครับ เอาเงินออกใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะถอนทั้งหมดเลยครับ สามร้อยแปดสิบเก้า เว็บนี้ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับผม อ่ะ ก็ยืนยันการถอนได้เลยครับ จะขอใส่รหัสผ่านสักครู่ หลังจากยืนยันการถอนแล้วใช่ไหมครับ ก็รอเงินเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เงินเข้านะครับผม หลังจากที่เราถอนไปนะครับ เงินก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สามร้อยห้าสิบ บาทครับ หักค่าธรรมเนียมไปนิดหน่อยครับ อ่ะครับ ถ้าใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับ งั้นสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ